สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางทองทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้เสาร์ของวันที่ ยี่สิบห้า ครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สิพา เอฟ ซี ทางช่องครับ มาตามแนวทางตัวเลขครับของคุณแม่แป้นเซียนหญิงคนแรกของเมืองสกลนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขไก่โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ คุณแม่สิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปสัมภาษณ์สดๆกันเลยกับเซียนหญิงคนแรกของเมืองสกลครับคุณแม่แป้น เข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า เอฟ ซี
อ่าครับ
ค่ะ
อืม
เอฟ ซี ว่าอยากได้ชุดเต็มแล้วแม่บัดนี้ ได้ชุดตัดไปแล้วเพิ่นอยากได้ชุดเต็ม
อืม ไม่เป็นไร
เอา
อืมจัดให้
จัดให้เนาะแม่เนาะ ครับอ่าผู้อยากได้ชุดเต็มก็มีนะครับ เอฟ ซี
เอาอันพอเอาแยกตัวชุดเก่าไว้ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเข้าไปเพิ่นจะเขียน รอสักครู่เด้อ เอฟ ซี คุณแม่เพิ่นเขียนใส่สมุดตัวน้อยๆนะคะ เดี๋ยวสิเขียนใส่ตัวใหญ่ๆให้จะถ้าเบิ่งชุดต่องวดกับชุดคัดของคุณแม่ก่อนนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่เนาะ
มันก็เป็นงวดที่เท่าไหร่ละเจ็ดศูนย์บ่ที่มันเข้าตรงๆมาเจ็ดศูนย์หกสี่ศูนย์ห้าสิบสี่
ครับ
จักงวดแล้วฮะสี่ห้าห้า
สี่
สี่ครับ
นี่งวดที่ห้าเนาะเอาเลขวิ่งมันก็สิเข้าประมาณ
เลขวิ่ง
สี่ห้างวดหกงวด
ห้าหกงวดบ่แม่นหกเจ็ดงวดบ่แม่นเลขวิ่ง
เจ็ดงวดไปสั่นล่ะ อืม
เลขวิ่งของแม่เพิ่นน่ะเข้ามาเจ็ดงวดติด
อืม
แต่ว่าประกบคู่น่ะสี่งวดติดแล้วนะคะเนาะเอาเดี๋ยวเขียนชุดเต็มให้
อืม มันบ่ค่อยอั่นออกดอกเลขวิ่ง
เดี๋ยวให้คุณ
แต่ว่าเราประกบคู่มันก็ประกบมามันบ่ผิดแล้ว
งวดนี้ก็ได้
อืม
มั่นใจอยู่แม่นบ่แม่
มั่นใจนั่นแหล้ว
เป็นจั่งใดแม่ฝันย้ำไปแม่
ใกล้ปีใหม่แล้วที่แม่
บ่ฝันย้ำมาฝันแต่พู้นล่ะ แต่ว่าฝันได้เห็น อั่น ทะเลมันอั่นลดลดลดลงพู้นล่ะน้ำทะเลลดพู้นล่ะ
เออปลาตีเพียงไปที่แม่
อืม
เพื่อตีเพียงไว้ว่าเจ็ดศูนย์บักคักคักหั้นเลขล่าง
อื
อื
<laughs> ยายก็
ม
ม
มั่นใจในตัวยายนี่ล่ะ
อืม มั่นใจในสูตรของเราติ
ตีเพียงมันก็ศูนย์เนาะแม่เนาะ
เออตีเพียงว่ามันก็เป็นศูนย์เนาะปลาก็อยู่ในเพียงหั้นเลยแหม
อืม ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้เขียนอยู่นะครับ ชุดเต็มอ่า เอฟ ซี บางท่านก็จะได้ชุดเต็มของแม่ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนะครับ ไปคัดเป็นเอาจั่งซี้ก็มีนะครับ
ฝันดีจัดเลยเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ครับ
แม่ก็ว่ามันมั่นใจอยู่นั่นล่ะเจ็ดศูนย์ล่าง
อืม มั่นใจอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
มั่นใจ
บ่เห็น บ่เห็น
หึ
บ่เห็น
คือบ่เห็นจั่งใด เอาค่ะ เอฟ ซี อันนี้เป็นนะคะ คลิปต่องวดนะคะเนอกที่คุณแม่ให้นะคะเนอกเป็นชุดคัดของคุณแม่แล้วนะคะ เอฟ ซี เอา
ชัดเจนบ่เนาะครับ อาจจะมีแดดส่องในจักหน่อย ครับ
อากาศหนาวนะคะ
นี่เป็นคลิปต่องวดนะครับ แคปหน้าจอไว้นำด้วยครับ เอฟซี
นั่งฟิงแดด
ครับ อากาศหนาว เป็นคลิปต่องวดนะครับ
เฮาเฮาวงสองบ่งวดก่อนงวดนี้ วงแต่แปดสามกับเจ็ดศูนย์
อันนี้เดี๋ยวจะเอาชุดเต็มให้เบิ่งเด้อ เอฟ ซี
อืมชุดเต็ม
ครับ เอฟ ซี ก็ขอกันมาอยากได้ชุดเต็มของแม่นำนะครับ
แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาชุดเต็มโชว์ให้เบิ่งนะคะเนาะแล้วแม่เพิ่นก็ว่าฝัน ย้ำตั้งแต่ตองวดนะคะก็ยังบ่ทันได้ฝันอีกนะคะเนาะ
สันเที่ยเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มของคุณแม่เด้อค่ะ
อืมเป็นชุดเต็ม
ค่ะ ผู้ใดงบหน่อยก็ซื้อแต่ตัววงนะคะ เอฟ ซี
ครับ
ผู้ใดงบหน่อยก็ซื้อตัววงเอานะคะเนาะ เอาเลขเลขวิ่งเลขวิ่งแม่ก็สามกับเจ็ดนะคะแม่เด่นไปที่เจ็ดนะคะยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะคะเลขวิ่ง
คือเก่า อืม
มักคือเก่าแม่นบ่แม่เลขวิ่งนี่บ่มีเปลี่ยนบ่
มักคือเก่าสองตัวนี้มักคือเก่าสามกับเจ็ด
อืมค่ะ มักคือเก่าสามกับเจ็ดรองสี่แต่ที่แน่ๆก็คือ
อืม อืม
มักคักๆแหล้วเนาะสามสามนี่
แม่น
แห่งว่าซื้อติดสามนี่ดีใจไว้โหลดนะคะ
อืม
เอฟ ซี
ติดสามก็ติดเจ็ดเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ให้เว้าเลยว่าได้ชุดเต็มนี่เฮาก็เลือกซื้อซื้อตัวที่ติดสามติดเลขวิ่งแม่เพิ่นเพราะว่างวดที่แล้วเลขวิ่งแม่เพิ่นก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
จังว่าอืม อืมเลือกเอา อืม อืม
งวดที่แล้วเนาะ ตัวนึงไปบนตัวนึงไปล่างนะคะงวดที่แล้ว
แยกกันไปงวดนี้ก็สิแยกไปคือกัน
ค่ะงวดนี้มันจะบ่กอดข้อกันม่านบ่แม่
บ่บ่คือดอกกอดคอแต่งวดว่าหั้นยังคือคักมันยังบ่กอด
อันนี้ค่ะ อันนี้ บางคนก็สิเข้ามาเบิ่งใหม่นะคะเนาะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วนะคะ
อืม
ของคุณแม่เพิ่นเขาหนึ่งสี่นะคะ เลขวิ่งบนล่างสี่กับเก้านะคะเก้าไปบนนะคะสี่มาล่างนะคะเนาะ
ลงล่าง ครับ
อ่าอันนี้เป็นแนวทางของงวดที่แล้วนะคะ
ครับ มีหลักฐานอ้างอิงพร้อม
ค่ะ เอาบัดนี้งวดนี้แม่เพิ่นก็ว่า
มั่นใจให้มันได้กินให้มันได้กินหอยแครงโลดงวดนี้
ต้องมาแน่นอน
ครับ
เอาถ้าได้กินหอย
ใกล้ปีใหม่แล้ว
หอยแครง
แครง
เนาะแม่เนาะ
ปีเผาเลย กินปลาเผาหอยแครง ได้กินอยู่ดอก
คร ครับเนี่ย
อืม
อ่าครับแคปหน้าจอไว้ครับ ด้านซ้ายมือที่เป็นคลิปต่องวดนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ขอกันมาครับ ชุดเต็มด้านขวามือนะครับ แต่ว่าก็มีชุดเน้นให้คือเก่าตัวเน้นให้อยู่นะครับ เพราะว่าบางเที่ยบางที่นะครับ เอฟ ซี ก็มักจึงได้ไปตัดเอาก็มีเนาะคุณแม่
อืม
นะครับกับพิจารณาเบิ่งนะครับล่มแน่เด้อครับ เอฟ ซี
มันอยู่ทุ่งนามันลม
ครับคุณแม่เพิ่นอยู่สวนยางครับ
หนาว
อ่าครับพิจารณาแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางครับ
มีงบน้อยก็เอาแต่ตัววงเด้อ เอฟ ซี มีสี่ห้าตัวนึงดอก
ครับ
ว่ามันบ่พลาดแล้วล่ะงวดนี้
อืมบ่พลาดแม่นบ่แม่
บ่พลาด
มั่นใจแม่นบ่
มันใจมันตัวนี้ละมันคัก
ก็คือเว้าง่ายง่ายล่ะ
อ่า
คันว่าหลักสามก็มีแค่แปดสามเนาะแม่ศูนย์สาม
อ่า แม่นแม่น
สามหก แล้วก็สี่สาม
อืม
เนาะ สามหนึ่งให้เล่นเป็นสามหนึ่งซะ เอฟ ซี อย่าเล่นเถาะหนึ่งสาม
แม่นบ่ต้องเล่นดอก
ตัวนี้เนาะแม่
ตัวนี้ก็คือเราก็มันก็ออกแล้วเนาะเราก็บ่
ครับเจ็ดสาม
น่ะหนึ่งสี่นี่มันก็ออกแล้วเจ็ดสามนี่บ่ต้องเล่นก็ได้เพราะว่าเลขวิ่งแม่มันแม่บ่กอดคอกันมา
ได้เอาแล้วเนาะ อา อา อาเพราะมันเลขมานำกัน อือ อา ตัดออกเลขนี่ ตัวนี้ ตัวนี้นั่นล่ะ ตัวนี้ก็คือสิบ่คือดอก
อืมแม่นหนึ่งสามบ่ออก
ครับ
อืมบ่ออก
จักเที่ยเนาะแม่คันออกเป็นสามหนึ่งคืออยู่
ก็สิเหลือแต่ศูนย์สาม
บ่ อือ ศูนย์สามนี่ก็
เหลือศูนย์สามกับสามหกคนตัวแม่กับแปดสามเหลือสามคู่
เออ อา เท่านั้น อืม
เอาที่แม่เน้นให้เลยครับ เอฟ ซี เอาที่ตัวแม่เน้นให้นะครับ แต่ว่าบ่มักที่แม่เน้นกับบ่เป็นหยัง
เออบ่เป็นหยังเอาเต็มชุดนี่ก็ได้
ครับเอาเต็มชุดก็ได้เพราะว่า
อา
เอฟ ซี ก็ต้องการชุดเต็มก็มีนะคุณแม่
เออ
วิ่งเจ็ดกับสามเด้อครับ เอฟ ซี แม่ว่า
กับสาม
เลขวิ่งนี่แม่บ่มาดอก
บ่บ่กอด
บ่กอดข้อกันมาแม่ว่าบ่น่าสิกอดว่าซั่น
บ่กอดกันดอก อืม อยากกอดก็ปีละสองเที่ยคือกอดมาแล้ว
ครับ
อืม
อืมกอด สา แปดสามกับสี่เก้าหั้นล่ะ กอดมาแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ปีนี้
ปีหกหามีสองเที่ย
แม่น
ที่กอดข้อกันมา
แม่น
นอกนั้นแยกกันมา
แยกกันมาเลย
งวดที่แล้วมาบุญมาลางนี่แม่
อืม
<chuckles> แม่น
ซีลงซีลงล่างเก้าขึ้นบน
<chuckles>
เอาครับงวดนี้แม่ว่ากะลองเบิ่ง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
เอา ตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี สำหรับชุดเต็มนะ
อืม
ครับ
คะเนาะ
อ้าว ขอให้สุขๆมั่นๆเด้อ เอฟ ซี
ครับใกล้ปีใหม่แล้วแม่
ค่ะ
รวยๆ ปังๆ
ปังๆนำกันเนาะแม่เนาะ
อืม ปังๆ กินหอยแครง ปลาเผา ปีใหม่ ใส่ปีใหม่
ครับให้ได้ทำบุญทำท่านพร้อมเนาะแม่
อืมให้ได้ไปเฮ็ดต้นดอกเงินพร้อมโลด
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณเด้อคุณแม่ครับ
อืม
ที่ให้โชคให้หมาน เอฟ ซี ทางช่องเฮาตอนรับปีใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้เด้อครับเป็นแนวทางฝากตอน เอฟ ซี คุณแม่ก็ว่าฟันดีนะครับ สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮา โศกๆมันๆร่ำรวยส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ